สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง RC Suphan-kan Construction นะครับ วันนี้มีอะไรใหม่นะครับ พอดีผมได้สั่งอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆมาเล่นเพื่อเพิ่ม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อรรถรสในการเล่น เอ่อ ให้มากขึ้นนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เพิ่งมาถึง เอ่อ วันนี้เลย นี่ครับ คือสัญญาณไฟจราจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนแรกนะครับ ที่ผมจะทำขึ้น ตัวนี้มันสั้น คือคือขานะครับมันสั้น เดี๋ยวจะทำการต่อขาให้มันยาว แต่ลักษณะสเกลเนี่ยเล่นกับ หนึ่ง สิบสี่ ได้เลยนะครับ ไฟจราจร ส่วนไฟจราจรจะทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดู มีอยู่หนึ่งอันนะครับที่ผมแกะแล้ว พอดีสั่งมาหลายอันเลยครับ คือตั้งใจไว้นะครับว่าจะทำ เอ่อ สนามเคลื่อนที่โดยมีผังเมือง ซึ่งขนาดสนามเนี่ยก็จะประมาณ หก เมตร คูณ สี่ เมตรนะครับ เป็นพื้นไวนิล ตอนนี้กำลังรอแบบอยู่นะครับ พอดีสั่งแบบไปแล้ว รอแบบแล้วเดี๋ยวจะลองมาขยายแล้วก็ปริ้นดูโดยใช้ไวนิลนะครับ เวลาไปออกงานหรือว่าไปเล่นต่างสถานที่ที่มีพื้นปูนเรียบๆ เอ่อ เราก็สามารถที่จะเล่นได้เลย แล้วก็จะดูเป็นผังเมืองขึ้นมานะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะทำอะไรต่อ ก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับผังเมืองนี้ ตั้งใจจะทำไว้ออกงานวันเด็กนะครับ คือประมาณเดือนมกราปี หกสี่ ถ้าเขาจัดนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าปีนี้จะไปออกงานที่นั่น แล้วก็จะทำเป็นเมืองเพื่อให้ดูน่าดูยิ่งขึ้น เมืองก็จะเป็นสเกลประมาณ หนึ่งทับสิบสี่ หรืออาจจะเป็น หนึ่งทับสิบ ก็เล่นปนๆกันอยู่นะครับ เพราะว่าทำหลายอย่างก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่ ไม่มี ไม่มีงบประมาณนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ลักษณะไฟนี่นะครับ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ คือเดิมจะใช้แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ อ่า มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไง นะครับ เป็นแบตเตอรี่กี่โวลต์ โอ้ แบตเตอรี่ต้องสามก้อนนะครับ เป็นถ่านกระดุมนะครับ สามก้อนเลย สามก้อนเลยนะครับ แต่ละก้อนจะมีวัตต์เท่าไหร่เนี่ย โอ้ ดูไม่ออก ดูไม่เห็นเลยนะครับ ว่ากี่โวลต์นะครับ บอกแต่บวกกับลบเอง จะรู้ได้ไงว่ากี่โวลต์ ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมลองวัดไฟดูนะครับ ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ที่มีกำลังไฟที่สามวัตต์ สามโวลต์นะครับ ว่าว่าจะใช้นี่กี่ก้อนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองสอง เมื่อกี้ผมลองหนึ่งก้อนไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ติด ก็น่าจะสองก้อน นี่ครับ สองก้อนติดนะครับ ก้อนเดียวไม่ติด แปลว่าไฟไม่พอนะครับ ก็แปลว่าอันนี้จะมีไฟทั้งหมดอยู่ที่ สี่จุดห้า โวลต์นะครับ สี่จุดห้า โวลต์ สี่จุดห้า โวลต์นี่เราถ้าอย่างนั้นเราต้องมีตัว เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ บวก ตัวแปลงกระแส เพื่อจะทำระบบไฟนะครับ เออ เดี๋ยวดูภายในก่อนว่าเป็นยังไงดีกว่า ลองแกะภายในก่อนดีกว่า ว่าเราจะแปลงกันได้หรือเปล่าแกะให้ดูกันเลย ชัดๆกันไปเลย เผื่อใครมีแนวคิด ดี ไอ วาย อะไรใหม่ๆนะครับ เขาจะได้มาแชร์กัน อ้าว แกะไม่ออก ทำไมมา ก็น่าจะออกแล้วนี่ หรือว่า มีอะไรล็อก อ๋อ สงสัย สงสัยจะต้องถอด ด้านล่างก่อนนะครับ โอ้โห แน่นมาก น่าติดกาวแล้วครับงานนี้ งานนี้น่าติดกาวครับ ส่วนภายในก็เป็นแผงวงจร หนึ่งแผงครับที่เห็นอยู่ เดี๋ยวคงคงจะต้องแงะแล้วครับงานนี้ เพราะว่า เขาติดกาวมานะครับ แน่นมาก อุ้ยน็อตหาย โอเค สายยาว แต่มันแน่นมากครับ มันแน่นจริงๆ มันก็ไม่มีน็อตอะไรด้านใต้นะครับ ติดกาวแน่ๆครับงานนี้ อาจจะมีหักครับ เอาเป็นว่า เออ เอาเป็นว่าลอง ดี ไอ วาย กันดูนะครับ เดี๋ยวผมประกอบคืนก่อน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ยังยังยังจะสวัสดีแล้ว ลืมไปนะครับว่ายังไม่ได้ทดสอบไปดูเลยว่าไฟทำงานยังไงนะครับ ลืมครับ โทษทีครับ โทษทีครับ เดี๋ยวประกอบแป๊บนึงนะครับ อ่า สักครู่นะครับ เอาละครับ ผมก็ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ กดสวิตช์ด้านบนหนึ่งครั้ง นี่ครับ ไฟแดงกระพริบ ทางนี้ก็จะไฟเขียวให้รถวิ่งได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นไฟแดงนะครับ อ่า นี่ไฟเหลืองกระพริบ คือขับได้ครับ แต่ก็ดูเอา ชะลอความเร็วเอานะครับ อ่า ฝั่งนี้ไฟเขียว นะครับ ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นไฟแดงนะครับ แต่เป็นไฟแดงกระพริบ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งที่ผมซื้อมาตัวนี้ก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ อันละร้อยสี่บาท นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เหมือนว่าจะมีราคาถูกกว่านี้นะครับ เหลืออันละห้าสิบสี่บาท หรืออะไรนะครับ เพราะผมซื้อช่วงแรกๆ น่าจะแพงหรือไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าดูไม่ถึงก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ลองหามาเล่นกันดูครับ ถ้าใครสนใจนะครับ พอดีผมจะมาทำ เอ่อ เขาเรียกว่า ออปชั่นสนามเพิ่มสักหน่อยนะครับ เห็นสเกลมันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทียบกับรถหนึ่งต่อสิบสี่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับผมก็เอารถมาแล้ว นี่นะครับ เทียบกับสเกลหนึ่งทับสิบสี่ ผมว่ามันก็โอเคนะครับถ้าเราทำเสาให้สูงขึ้น อย่างนี้ครับ เสาเดี๋ยวผมก็จะต่อเสาให้มันสูงขึ้นนะครับ พอเสาสูงขึ้น ก็ จะทำให้ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะสูงประมาณนี้สักประมาณนี้ครับ ก็โอเคแล้วครับถ้าอย่างนี้ ก็ครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะ เอาอะไรมาเล่นอีกแล้ว สร้างอีกแล้ว มา ดี ไอ วาย กัน นะครับก็คลิปนี้สวัสดีครับ